เออติดเดี๋ยวนาะตัวนี้ได้ฉั่นนะ่ะโอ้คากแล้วบ่ดนี้เนาะเป็นตุ่มเป็นต้อนพังยังกอดพังยังหนีห้อกอ่ะดีใจหลายที่แบบพวกเพื่อนพวกเคยรังเกียจเอาเนาะ ครัสบสวาสดีละสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องกันเบอร์สุขูสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบว่เชี่อกัประเทศแหลกตั้งประเทศเพียงเนาะมื่อกี้กะบบเชียงการเดินทางเข้ามาพี่ได้พี่น้อยมู่บ้านทรายบุญบ้านของทางอิละมื่อี้พี่น้องเนาะเข้ามาอัปเดตานเรื่องภัยในการติดตั้งเขาวาดเนื้อซานแล้วพี่น้องเนาะพอดีทางอ้ายสร้างติดตั้งไฟกับพนโทบบชเชียงแล้วพี่น้อยในช่วงเวลาตอนเที่ยงเสร็จเป็นทีมห้อยแล้วบวสันพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาไปเบิ้งไปอัปเดตเบิ้งน้ำกันอีกรอบนึงพี่น้อยว่าจะาเป็นแนวใดพี่น้องเนาะราคาถัดสุดสิน้นรากาบ,บุเชียงกัดจะมอบค่าสร้างหรือว่าค่าติดตั้งไฟนี่แหละพ,นนพ,พี่น้อยจำนวนห้าแสนกิบพี่น้องเนาะค่าเพผนติดตั้งเดินสายพืน้นสายไฟเข้าไปในบ้านที่สร้างนี่แหละพี่น้องเนาะก่อนจะไปฮาไปส้มพี่น้อยสำหรับบุเชียงพี่น้องเนาะในน้ำสะพานบุญต้องขอบ,บุญขอบคุณทางแม่ใจดีเด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะที่ได้มอบมาให้บุเชียงนี่เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง ก็ขอให้แม่ออยู่ทางต่างประเทศและภายในครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเนาะจุมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยกระเจ็บตั้งปวงเด้อเนาะเจ้าทําการทํางานาธุรกิจยังในตอนนี้พี่น้องเนาะก็ขอให้ดึงให้เรื่องในการที่การงานตลอดปีและตลอดไปประมาณพี่น้องเนาะนะโอเคพี่น้อยเนาะเปิดหน้ากล้องมากะโอ้เรียบร้อยป่านนี้พี่น้องเอ้ยในการเดินสายไฟเนาะ มื่อวานเมื่อก่อนนี่มาก็ยังบ่ทันได้อ่าสายพี่น้องเอ้ยมารอบนี้ก็เรียบร้อยบัดนี้เนาะดึงจากลักมาก็ขึ้นมานี่แหละพี่น้องเข้ามาในบ้านเนาะเลยอืมเรียบร้อยเนาะถือว่าเป็นังที่2พี่น้องเอ้ยังที่2เนาะังแรกก็เป็นของทางอนาธิทงพี่น้องาิทงเฮาเนาะในการเอาไฟดําเนินเข้าอ่าหลังนั้นก็ทางบ่เสียงเป็นคนดําเนินการเข้าให้พี่น้องเอางททงเนาะอ่มาหลังที่2ก็ังของทางอพี่น้อง ลังที่สองทางที่สามทางที่สี่ทางที่สี่ครับลังนี้นี่ทั้งของอาสมบัติทั้งเมนมนโชคนี่ยังบพท่านนี่ติดตั้งเพิ่นหน่อยเนาะแต่ว่าไพเพื้นเอามอเตอร์ลงแล้วเพิ่นหน่อยอ,อยู่ในระหว่างขั้นตอนเดินสายไฟเข้าบ้านในซานคือกันอันนี้ก่าพี่นหน่อยเนาะนถือว่าอันบ้านในซานของทางอีหลาน,นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วพี่นหน่อยเนาะอ๋อบ้านนี้ไปเบิงังไปฮะไ,ไปชมน้ำกันถามทั้งกันเจ้าของบ้านนิสานเพิ่นก้อนบ้านนี้อ่าเป็นนี่ได้เนาะได้ใส่ไพ่พื้น อ่าหูเรื่องแข่งชะบางอยู่บ่เนาะน้อยเนาะอ้าวเนาะสวัสดีเด้อหูเนาะเอ้าคุณน้อยคือไปนั่งอยู่พุ่นน่ะเป็นีด๋น่ะมใีเิามาให้นี่่นอยอโเนาะยังน่ะาพลึกแท้นะบ่เฮา เจาะเงินเดินเพื่อนเราค่ะในตลาดเด้๋วเพื่อนผมไม่เท้าเอาบนเสื้อผ้าเสื้อผ้าเก่าได้ป่ะเอาหมดเลยป่ะเสื้อผ้าไปตลาดเพื่อนก็เจ้าเอาให้เพื่อนไอ้แป๊อยูเพื่อนเพื่อนบอกไปในตลาดนะเอามากะทักแล้วเปลี่ยนเนื้เพื่นนี่ได้เนาะหลอดฟื้นหลอดไฟเฮาเรียบร้อยดีไหมเรียบร้อยดีเนาะพ่อจุเรือเรือเหลือมาแล้วฉากแล้วบ้านนี้เนาะสะดวกสบายแล้วบ้านนี้ใช่นหมสร้างก็ไป ไปพสิมอ๋อไปว่าพนสิมเนาะมันได้พ่นยังมาท่านได้มาเอาบ่แรงกรบมาาเลยเลยฮะถือว่าโคบดแต่ละมุมมาหนี้เนาะหคั่วห้องน้ำแล้วก็โซน่างจอดรถแล้วก็ทั้งในห้องก็มีอยู่หลอกหนึ่งเนาะแล้วก็อยู่ห้องพุ่นอีกหลอกหนึ่ง

มาไปใส่เด้บานนี้เนาะใ้าทนี่ปตุงตัวยบานี่หอมลุงหอมเต่าอะไรโมแม่นอนบ่ฮะครับแล้วโอ้ยไเข้าไปนอนอยู่ในอู่กันกตืตื่้นปมกระตืนเลป้กระตืนได้บ่นี่อ่ะแสนเนาะมาที่พนังเดี๋ยวพาไปพัคืนสองคนนอย อยู่นี่คือที่มันหาหาสิ้นส่วนเวอตัดเลยโดยอันอันที่เรือนเป็นส่วนเวอตัดกระพ๋อกระเป๊กอันนี้เนาะใช้เขาวก็คือกันใช้เอากับแบบนี้เลยโดยเอาเก็บไว้เห็นไหมตัอสมเจ้าได้ใส่เดินไว้ในตอหมองมันมีแต่ใส่อีกหรอกเก็บไว้เก็บไว้เลยนะเพราะว่าสายนี่แพงใช่ทองทองราคาแพงครับง่ามาก เราเล่าเรื่องนะีเในกสอบนึงเมื่อกี้นะฮึซิบเที่ยวแล้วมันเปลี่ยนมามาแต่ใส่น้านลยล่ะมาแต่ตัดพื้นตัดพื้นอยู่หม่งเก่าของอเด้ออเอาอันเขาเอาไปนั่งปืนกับนองดอนเสร็จกันแล้วแมนมีการเต้งเขาไปตัดพื้นต่อมาพักกันจะชิมุนว่าในรอตัดพื้นอยู่ในป่าของบอส ถือว่าหลังที่สองเนาะสำหรับเขาเฮือนไพทั้งเมยนชคกานี่กันไล่ไปเด้ยแบบนี้เนาะขึ้นสองพันเสนสามพันนะทั้งหมดบินมาแต่ว่มาเลยมาี่เลยเม่์มาบุกิดบาตอนี้เดือนตเดือนตาเดือนต่อไปุนเราสีเลเือนเอเนาะจากแรกผมมันกะเข้าก็ มันก็แล้วแต่อพึ่นออกมาบินเนาะเพราะว่าบางเทือกก็ขึ้นอยู่กับทางการไฟฟ้าเพื่นครับมันเขึ้นต่อไปันมาลายกับเอาตงหันกันนี้นะแต่บินแรกนะมาหรือเปล่าละเท่าไหร่นะบินได้ร้อยเล่นเสกแสนสองพันแสนสามพันนะธรรมดไม่รวมละพิจิ้งกันเท่าว่าโบแมนเอาะ ต้อ๋อีีกกอบินต่อบินต่อไปนี่ต้องใจนักบินที่แล้วนี่บินบินหนุ่มชงคนเดียวเออบินบินที่วางออกมานี่ค่ะบ่บินล่าสุดนี่แหละบอบินล่าสุดนี่ยคือของที่ที่ใช้ร่วมน้ำกันบ่อกระเด็นกระดีนอมั้งอือบ่นานบ่นาบ่แม่ มันสมมุติว่าเพิ่นเอามาอีกมาขับมันไลยเขาต้องงเบิ่ตัวจริงเนาะเบิ่งตัวจริงเบิ่งตามเหตุตามผลและถ้าไลยเกินก็แสดงว่าแม่นแล้วแต่ว่ารอบนี้อาจจะหรือว่าจังไหนกับเออเบิ่งน้ำกันเดียวหรือยังเัาก็ต้องออกซอยหานหานซอยกันกับน่แหละสมมุติว่าเบิ่งบินต่อไปเ้าสมมติว่ามันไลายกว่านี้ก็เสี่ยงว่าบินอะไรแต่การซอยก็นี่แมนแต่เสียอยู่สายแต่ว่าบินต่อไปอีก เสียได้หนอโอ้ยหลายบดบดหลายบดไปเสียหัวากรอกเสียอยู่เซเว่นนี่ยังก็ได้อยู่ริมากอยู่เนเพิ่งจะหับเสียเบิร์ตอนไหนอ่ตรงนี้นะบร์เยเสียม่ได้สยเอดเอเสียได้เบิร์ตนตรงนี้นะตามอ่านอยู่นะขาให้ไปเสียอยู่ธนาคารธนาคารก็ได้ธนาคารอันห้านริมากห่างที่เพิ่กระหับเสียเบิรนี้นะงานเบิตอเบ ไปเสียเหปเสียได้เข้าห <kind>. uh, mm. ้ยบ่หายกายไปี well, one, ่สเปะได้เอายุมแบบนี้สเปร์ที่ห้ามผสมมือนี้เนาะเราวันนี้ก็ไ่ได้สเปรมาบินนะมาบินมาืันนี้บ่อยกันไปที่สเปรขาดว่ามีแต่เบิ่งหรนซอยกันแนะตกขั้นคนละทอร์ไลถามน้องเพื่อน ก็นี่เาได้ใส่น้ำเล้วกนเล้วเพื่อนเลยอะไรก็เสียน้ำการหลดมออ่ะบบดนี้อันทางอ้าเพ่นบมมาก็เขาเิมอบเงินไว้ค่าสร้างติดตั้งเพ่นได้ล่ะแล้วมาจังไห้เราเนาะเนาะเราไเนาะแล้ก็ข้ามาไหนเนาะนี่เเราเดียวอันน่ะเขามยากเราเขาจะมอบเงินแต่เรามาจะจังไห้เราก็ได้ ยันว่าคุณมีเบี้ยงไม่ยังเพิ่นไปเบี้ยงแล้วโอเคเนาะอันค่าติดตั้งนี่เราคุยกันกั็ไม่เพิ่นแล้วเนาะอ่าจำนวนหาเซนกีบเดี๋ยวไรมาจะจังให้เราด้วยเนาะบอกอ้าเพิ่นเป็นเงินค่าติดตั้งเนาะโดย เลยเลยอ่ะนี่แหละเนาะอันอยากถามเรื่องนึงอันดินขังนี่พุทธม้าตึงนะพ่ออ่ะล่ะมาเมื่อวานซื้นไปแล้วอ๋อพุ่นยังจกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ไงจังหวะนะเบอรโทรพ่นมีอยู่บ่เดี๋ยวว่ามองจกพ่นอยู่ไสนท่าเห็นแล้วอยู่บ้านธาตุเดี่ยวไรบ้านธานี่เ่าเห็นเ้าเห็น่ราะจกอยู่ดินบ้านธาตดินบ้านธาตเนาะคุหน้าไหะ เมนทำเล่เล่บรรทัดกับไปนนึงไปทางคนซิมกูเละเป็นหลุดกับไปนเดียวเท่าไรเด้เนาะการยืแมืเจ็ดแปบอททามแล้วอทามไอชสมัตธนาชับัว่าเซนแปดเดททามมื่นนั่นละวาถ้าทามอีกเท่ากันหนึ่งก้อนไปวะเพราะว่าจังหวี่ว่าบอขึ้นกันนั่นะเพิ่อนะทามูมีบอทโทรเราอยู่บ่เหอบอมีเลยอัน เฟซเรามีอยูนิฟนมีเฟซอันเฟซเจ้าอันสีซื่อั่อแล้วเราก็ห้องเราก็โทรเอาเลยเพราะว่าอันห้องสีสั่งไปทมเพื่อนน้องอุทัยประมาณสิบรถทานได้ดินอันนี้แม่ดินดินงามแท้เพราะก็เอายากได้แบบว่ามันเปียกแน่นะถ้าเอาลงไปเราไม่ใช่แจ็บเลยอย่างนี้ถ้าแบบพุงมันก็จะใช้เวลาอยู่นี่มันดินนาดินนาแกมทรายดินนี้เอามาเอามาทมทันแค่ก็จะ ดินดำเนาะใัญใจจักรลดึงกันดีคัอติดต่อบอร์ีเรือเอาบอมมี่เพยนมดดำมันถ้มแ้วบอมี่เดี๋ยวนี้บอบอมีไพเรือไหมเลยเผยเดี๋ยวนี้ฮะแล้ยินบ่ทงราว่าอยู่ว่าเราติดต่ออยู่เออเหมือนละตกอนตอี้มันเผาอยู่มาก่อน คันเราติดต่อที่เหลือแล้วติดต่อดินหล่นเดียวพอดีเลยชมนะแม่พักอยู่เอาเมื่อไหร่สิเข้าไปถามเบิ่งฉันเนาะดินกำลังก่อกำลังก่อแอลอยู่ก่อแอลแล้วจะเอาดินเข้าเลยนะมันจังบ่ชาเวลาเนี่ยน้องอุทัยฮะน้องอุทัยอ๋อไม่ดื้อหรืเนาะท่านเบาเสียงเบาบางก็เดี๋ยวไปทำก็ได้ ดินบอกอดีคือกันจชะันวานั่นเนาะเบิ้งหายได้แล้วใช่ละเสียวน้ำเราจะมาจักซีบรถสังคนนั้นเทคือเขาหางเงินเขาสิพอจากรถหนึ่งเพื่อเขาลดให้พอาด้ถมท่านบะเด้อยพราด้วยอันี้อานได้นิเงินโอเรือเราบดลังไงาอันนี้เนาะเงาเงินนั้นมะหนงไทยจาบ่ใหญ่กว่าบดหลังตัวนี้เจ้าศาสนานี่ ง่ายกลัวง่ายได้ไหมเพราะมันเป็นหกเป็นตั้งเลยได้ตั้งเสาเรียบร้อยมาเลยเออตั้งตะกี้พผมแมนเพื่อนเออเวรท้าเขาอันเห็นเสาสองส่องเห็นบอกแมนแมนเพื่อนเราพค่ณกับเจ้าย่อไว้ตั้งแต่บุญละหลายปีแล้วนี่ปีหมันเท่าปลายจนแตกปูพังมาเลยแต่ว่าก็ได้อยู่ยาวยาวยังก่าเมื่อกี้อ่ะยาวสิบเมตรเพื่อนเอาอันนี้เพื่อนนายสมบัติประมาณเจ็ดเมตรยาวใหญ่อีกจะประจําเบิ่อตังเงิน สองเตาดีกว่าจังใหญ่พ่อเขาตั้งมาจะโดนเลยห้องนึงกับซีเมนต์พกซิปถแต่ว่าห้องเดียวได้ห้องเดียวชูเดียวเลยห้องเดียวเลยซีเมต์พกซิปเลยเนาะตั้งไว้ตั้งหลายปีเลยกันชือว่าโชคดีของน้องเพิ่นเลยเนาะเป็นบุญวาสนาของเพิ่นเป็นหมอซาหมอเกลือก่ะ เป็นเกี่ยวกันงๆพาะแน้ำกันนะนี่เนาะเจ้าอยู่เลยนะจ๊ะอ๋อเลียดวิ่งวนกันต่อก็ดีเราก็ถึงปานี่อยู่น้ำกันปานี่มาอนั่นตอนนั้นนะก่อยไปเล่นเพื่อนเราไปกินทานที่แบบยังก็ร้านเราบอกตกตงไม้เห็นดิไปกินทานปิดมืดอ่ะพาลุงเหินไปเราอันเมนไพายนะเราบะลูกลู่ผาู้เหนดิ บ่แมน่นนะมือหนามาคือว่าใครเหน่กว่นี้นะจ๊ะโอ้แบบอ,บอ,บอ,บอก,กว,ว่าจังว่าอีลีบอกอ่าอันนี้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นผู้เก่าว่าผู้นั้นละงามมุนีพี้ใหญ่เสียตาตาบ่อยากเห็นนูมอแล้วบอาถึกแล้วเดี๋ยวมีแต่ตุ่มเลี่ยแล้วบอกถึงแล้วก็อกถึกแล้วเราบอบ่มแม่นเลยจนเมีอะไรก็ว่า กับผ uh, th ู้นี้แหละผู้เดียวกันนี่แหละเฮ้ยบอแม่ดอกมันมาตุนหางยังงามๆนี่คือว่าทั้งเทถาทั้งกีร่าอ่ะเราเราจะอายเราเลยตีอายเป็นกีร่เอ้ากับตุนหางงามนี่กีร่าอนะเนาะอันน้องเปิดมึงเยอะอ่ะล่ะในห้าสิบน้องเปิดเป็นยังไงน้องเปิดสอบมึงเยอะท่านี้เออนี่เสียบอยู่นี่นี่ อ๋อ <us> ต่อนอกต่นอ,อ 5, ตนอกนี่แยกบ่ได้สวิกบ่แม่แม่เราปักไฟเลยสิะเออนี่เอออ๋อเออนี่เดิอ้วันนี้เนาะกกโป่งอยูหาเนี้ยมาปิดเด้อนี่เออรวมเรามีแันได้บันไดมันจังเอาโตกันได้เด้อืมเออติดอย่าเนาะตัวนี้ได้ใชนไหมโอ้คลาดแล้วปะนี่เนาะ อ๋อแบบนี้เรียบร้อยบบบนี้เนาะครบแน่นนะมีแต็นเอาอย่างว่าเพิ่มบบบนี้ตู้เย็นมีนะบ่เนี่ยตู้เย็นเล่นเอาวิชูวิชิมาตั้งเลยวะแนนนมัได้กระตาู้เย็นพอได้นั่งน้ำเย็นๆเนาะลูกเต้าเส้นน้ำเส้นไงกินเดี๋ยวแม่เอ้ยอุ้า ธุรกิจเผาทานใช่พลังยังหมดท่านได้ทดสอบมั่งเยอะกันใช่ดีเดราจะบอกต่อยุทานกันยังไม่ได้เดี๋ยวลองมือนกันเราก็คือว่าดังนี้อยู่ได้ทีเด่นติดเรื่องอยู่ได้ตปนี้การไปฟันพื้นกับผ้ากับบาเพื่อสิขาดเหนื่อยผมมีบ่บมีมันกับภเขามันอันนั้นมันเลยมีแต่เรื่อยไม่ได้ฝน มึงบอมันสิม <wi> ัดแถวมัานแหละไปกามาเลยไปถิ huh. <th> ่นพอดีหาเงินในสายสีไปใส่เอาไว้เพ่นเลยเก็บไว้หทางง่ายเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาทา่กามาเนาะเนาะนะบ้านนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยบ้านนี้เนาะในการเดินสายไฟบ้านนี้ถือว่าการรอคอยนี่ถือว่าหิงเติบเนาะตั้งแต่อันเพื่อนยังหม่ทันเล้วเนาะอันเดืองไพ่สองมือเพราะว่าใช้เวลานานอยู่เนาะ ถือว่ามาฮอตมาถึงได้อบบานนี่แสดงว่ามือนั้นเราเมาเนี่ยนิดนึงกำลังฉลองเนาะฉลองฉลองยังว่ามือนั่ว่าที่ได้มือเราบ้าอีกลองมือเราต้องมือเราสร้างไฟสีมาเมื่อวานาะเราก็ฉลองเมื่อวานยุ่งเหรอว่าคือสีมาเมื่อนั้นปุ๊บเดี๋ยวคือบ่ก็สีลุ่งเร่งไปเขาบักลาบบบพอตื่นตื่นมาแต่ว่าเราละ เสียวล้วเมาเนี่ยน้อยหนึ่งคือวมันเน่น้อยหนึ่งเนาะมันนลสวงเลยแล้วก็บอกเป็นสมัยเลยเอ้าเนื้อได้เขาจะแลนบบได้ไพก็ดีเนาะพนัยางกันด้วยวะแม่ได้จะวานว่ามือมือมือได้ค่อยวามาทำแม่้่าแม่เนาะจะลืมแล้เมาเน่มัดเลบอดมานอนนลอ่ะก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะมีแต่ว่า ในการลอ,รอเนาะตั้งแต่หึงนะบ้านนี้อันนี้จะสิน้นไปทีเฮมห้อยเ,อเนาะมีแต่ว่า,าให้ทางครอบครัวฝากขอบุญขอบคุณทางแม่เพื่นอนเด้อเนาะเพื่อนกะบอยออกซื้อประสงค์ออกน้ำเนาะเนาะทางแม่เพื่อนอยู่ทางต่างประเทศพว่นั้นเนาะโดยงบใช้ประมาณในการต่อเติมไฟในข้างนี่ประมาณเจ็ดล้านสองแสนหกสิบพันกิบเนาะถือว่าแต่เป็นเงินบาทนี่ประมาณ ่ประมาณ1มื่นสี่ถามเลยเวลาอะไรมาถึงเลยหารานอีกก็มื0หนเนาะห้าพกหมื่นสอเมื่นสี่เนาะมื่นปลายมื่นสี่ปลายปเพราะว่ามอเตอร์เข้าใจมันนั่นก็อ่า3ามล้านหาน้ำมาบวกค่าค่าติดตั้งห0าแสนกับ4่ล้านแต่ซื้ออุปกรณ์มามันนั่นก็สาล้านอ่าสองแสนบเนาะไปถือว่าราคาสูงเติมอยู่เนาะ ว่านักนําคือสายไพ่นี่แหละ<ม>สายไพ่นี่อยากแป้งนี่นะแต่ไม่แต่ว่าอยากในทางครอบครัวเนาะฝากกบุญขอบคุณทางอุปภ์ุษายให้แม่เพิ่อนเนาะเ<ย>พิ่นก็เป็นคนล่าเฮานี่แหละแต่ว่าเพิ่นไปเห็นวยเห็นงานอยู่<ม>าทางต่าง,างประเทศเนาะเนอะโดยอัลฮล่าเนาะสาธุก่อนอินมว่ะลูกกับตัางาครอบครัวก็คือว่าเป็นสารลักของครอบครัวแล้วก็ ขอเบาแทนพ่อแม่นะแล้วก็ลู่ร้านนี่แหละแต่ขอบุญขอบคุณผูณ้ใหญ่ใจบุญที่วา่าเมตตามอบแสงสว่างมอบดวงไฟให้กับครอบครัวของข้าน้อยแล้วก็สีทางสว่างให้ให้มิทีอยู่มิทีเศร้านี่แนาะกนลูกกะบโบผู้จักสีวาวเนี่ยได้กะอคอยพันอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่ยามีคิดยังทำยังกับขอให้ประสบคนสมเร็จในงานีาิการงานการเงิน ยิบจับยังกระคอยเป็นเงินเป็นคำแม่สอยมาสมใจกระคอยขึ้นกำห้าแม่ลอยเท่าพันเท่าสาถูกแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณเป็นใหญ่ใจบุญถูกๆูกทานที่ว่าสอยเลี้ยงเขามาตั้งแต่ต้นจนจบจนมีทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าครบสมบูรณ์แล้วเปีนต่อไปลูกกสีหักษ้าไว้อย่างดีแล้วก็อาสีหกไปแน่หนึ่งก็พอย่งนตอนนี้กำมุ่งมุ่นหาเงินหานี่เพื่อตอเหตุทุนซื้อใหม่มาเหตุทานเนี่ย กับขอคอยมีเวลากัต้องขอโทษขออภัยน้ำลายๆกับตังใจและกับบังแง่งให้ดีขอขอ,ขอบคุณขอบคุณหลายๆเดอ้อที่เป็นกําลังใจให้และก็ซอยมาตลอดอคอยผลอยู่ดีมีแห้งความเจ็บ่าได้ความข้อย่ามีขิดยังทํายังกับขอให้ประสบผลสําเร็จในนาทีการงานการเงินหยิบจายังกับขอให้เป็นเงินเป็นคำกับขาดไปกับคือสายบุญยูทูบเบอร์มือสุคนที่ว่าซอยอุ้มซอยสู้และที่ว่า ไปถ่ายทํานจะมีดินมีแห้นมีซาจะบอกเตียงบบาเสียงลุงเฮิร์เบารีม,มัสุคนสุคนนั่นแหละก็ขออยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่ังมีขีดยังทายังกับห้ประสบคลสํสเร็จในนาทีการงานการเงินแล้วก็ขคอมีคนหักคนอุ้มคนซูดเดอะก็แล้วเฉพาะบบาเตียงกักินหออยู่ท่านีกยาย้ก็ยังเป็นอมอไม่วไ่าจับสิวอะไรก็พยายามถามข่าวอยู่แต่บ่าบินเนีย่ยสิวากท็ทนใจละ โดยเนาะอะโอเคเนาะดูโดูแต่นะมีเท่าดูุค่ะดางกับผับแข่งแห้งอ่นและววันจุกุทุคนนั่นแหละโดยเนาะ อ่ะประมาณนิ้กันเทว่าพึ่งมอบแสงสว่างให้แล้วกันอ่าหนึ่งมากกันในนอนเนาะหนึ่งความปลอดภัยเด้อเนาะอย่าประมาทเนาะในก็สะดวกสบายเพราะว่าอันนี้คืออะไรมันขื้นกันไงก็สมานนี่แหละผักฝากก็กินฮอปกระทืบคุณยายใจบุญที่ว่าเป็นซอยสู้ขม้าซอยอุ้มซอยสู้ขม้าและซอยเลี้ยวขม้าแล้วก็ฝากกลบกินฮอปพอบุญมาแสงวิสัยน้ำเนื้อลูกก่ะ บอเห็นเพิ่นติดต่อมาอยากแตยฮู้อยากฮู้ข่าวขาวพนนะว่าเพิ่นอยู่ที่ม่แห้งบ่ตอนนั้นตอนตอนพนติดต่อมาว่าได้ยินว่าเพิ่นบ่สบายกะขอให้พนอยู่ที่ม่แห้งแหละความเจ็บอะไรไวามภัยนี้เราและแมนจะไปท้องคิดถึงอยู่อยากได้ยินข่าวขาวอ่เพิ่นยิงอยู่ที่ม่แห้งก็ดีใจแล้วโดยแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เพิ่นอ่าช่วยอุ้มช่วยโชว เนาะทุกคนทุกทุกทานเนี่ยนนี่แหละพี่หน่อยบ้านเทอนซานตั้งแต่แต่ดินตั้งแต่ดินเนาะติดินตอนนี้พี่ละหลังคาอย่างขมัดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ว่านตั้งแต่ดินทุกอย่างมัดนี่นี่ก็มีแต่ปัญญาเจ้าบุญเพิ่นมอบมาให้ฮะนะก็กินฮอตกินซึงแล้วก็ข้าวหลบมัดสุขุสุขคนก็คอยเพิ่นอยู่ดีมีแห้งนั่นแหละกับโู่สีวางใช้บอกลุงจัตาสิละนั่น่าเป็น ดำผักน้ำแมงยาดเนื้อของเพื่อนเนาะทุกๆคนทานเพราะว่าคือเอาเห็ดเอาหูอะไรถามคือแห้งบอกนี่ก็พ่ได้เนาะอันนี้เธอเพื่อนดึงเอาเท้าเท่ากับเอาคือเอาแห้งมามอบให้เนาะหรือว่าทางผู้ใหญ่เพื่อนก็ควมสวยเหลือนาเนาะและลายทานเพราะว่าเพิ่นก็บบ่เคยหุ่นจักบ่เคยนาแต่เพิ่นยืนมือเขามาซอยเลือครอบครองขาน้อยก็ตีนตันไหลที่แบบ บ่มีไัยตอกสิมาเห็ุในเฮาได้ถึงขนาดนี้ฮ่นนะเแล้ว่นสุดๆแล้วความดีของเพิ่นที่ว่าเพิ่นได้มอลให้กับคนทุกข์ยานกันเนาะเพิ่นซอยอุ้มซอยสู้คนทุกข์ยากก็อยางคอยเพิ่นนึงอยู่นี่มีแห้งอยู่เป็นของโฮมใส่ของลูกของหลานแล้วก็คนทุกข์ยากตลอดไปมันคันสิมอาแล้วมันก็ว่าฮอดญาติพี่น้องนี่แม่นแม่นเป็นไปได้กันพิ่นมาใกล้ๆก็สิก้มลงกับ อินเับอแล้วเรามัมีโอกาสเพ่นขามมาเนาะมาเยี่ยมมายามอจังไดก็าบนแน่เนาะมือใดมือหนึ่งอาจจะได้พบหน้าพบตาหรือว่าผู้ใหญ่ท่านใดท่านหนึ่งพ็นก็มาเยี่ยมมายามได้นอนเนาะเขาก็มีแต่ว่าสําหรับทางโมเสียงนี่กะในนามสะพานบุญกะตั้งแต่ผู้ใหญ่เคสของทางน้องทุ่งกะเพันก็เอ่ยไปชื่อว่ามาเยี่ยมมายามทุกท่านพันกับ่บด้มาเนาะพันกับติดธุระพันกะสำหรับท้งที่เขารอคอยเขาากให มาเยี่ยมมายาตเพราะอยากเห็นหน้าเห็นตาเพื่อนอยากเข้ารบซิงที่เพื่อนมอบให้เขาเนี่ยเพื่อนยังบุมาก็เลยบมเป็นยังเนาะเอาไว้โอกาสหน้าอันนี้คือกันเนาะที่ทำเมียงานของเพื่อนถักมีโอกาสเพื่อนหาซิมเขามีโอกาสเพื่อนหาสิมมาเยี่ยมมาญาติกระได้ลยกร้ยานหุ่นจักกันแม่ก็อยากหุ่จักอยากงานผูกพันกับเพื่อนเพราะว่าคือห้องูเนี่ยมิเตอรสื่อสารยังบุเคยเห็นหน้าเห็นตาเพื่อนสัมพันธ์แบบใดเนาะก็เห็นแม่ ทนมากก็เห็นทังโทรศัพท์ก็แม่แล้วก็มีแม่แม่พัดน้องแม่แม่พัดกับสามีเพิ่นแล้วก็รูมมานเพิ่นมากเหมือนกันก็ดีใจที่ว่าเพิ่นมาเยี่ยมนะแล้วก็แม่หักของสบุญแม่เวียนก็ดีใจเพิ่นเป็นกันเองเพิ่นบ่รังเกียรถึงห่างไกลเฮาสิแบบเป็นตุ่มเป็นต้อนเพิ่อนยังกอดเพิ่นก็ยังเหนียวห้องอะดีใจหลายที่ว่าเพื่อนบุเคย่รังเกียรเอาเนาะโเสียงนี่ก็ ดีใจสุดได้ในน้ำเป็นสะพานบุญเพราะว่าโบเคยคิดดอกว่า<ม>จะได้มาปิดในน้ำแบบนี้<ม>โดยถ้าเขามามาคิดลึกๆแล้วก็เพือ่อนทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ให้การสนับสนุนเฮาอลไรเขาก็เห็นอย่างเต็มที่เพิ่นนะครับในหูหนแต่ว่าหนึ่งหนึ่งแน่นใ,นใจคือตอนนี้นะสำหรับมูเซี่ยงนี่ถ้าเป็นไปได้อย่างมีทางทางผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งากให้มาเยี่ยมถึงฟังนี่สินะเขาก็อยาก ขอบุญขอบคุณเพื่อนจากใจแบบนี้เนาะม่ค่ะรออยู่เนาะสำหรับทางโมเสยงกับเอฟซีพี่น้อยในด้านท่านที่เพื่อนให้การสนับสนุนผ่านความคิดฮอดกระถึงมาตลอดกัรอเบิงน้ำกันว่าสิภัยสีมาสืบไผก็รออยู่เนาะเหน่อยเนอ่อกัเนาะมีแต่ว่าตามนั่นไหเด้อยูรีมีแห้งกันเนาะสำหรับโมเสยงนีนการในน้ำสะพานบุญกัน อ่าทิเข่ามาเยี่ยมมายามเนาะบ่ได้ป้าได้ทิมกันฮักแพงกันคือเก่าขนาดพี่น้องเยอ่าทิเข่ามาเยี่ยมมายามเด้ออยู่บ้านนี่เนาะโดยโดยนะประตูเนาะอยู่ดีไม่แห้งเด้อโดยโดยอ่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อในครอบครัวเจ้าก็ดีโดยโดยโดยอ่ะกลับก่อนบ้านนี่เนาะโดยโดยอ่ะฮักแพงกันเนาะโดยโดยอ่ะโอเคพี่น้อยเนาะกลับมาหน้ากล้องบ้านนี้พี่น้อยกาถือว่าในการ เดินสายไฟพี่น้องเนาะสำหรับทางบ้านเนื้อานของทางเอละากะเสร็จสิ้นเป็นทีมห้หอยแด่พี่น้อยแต่ว่าในการรอเวลาในการนานเติบพี่น้องเนาะยินดีนนนนกับทางครอบครัวเพื่อนบ้านนี่พี่น้อยเสร็จสิ้นเป็นทีมห้หอยเ้เนาะมอบแสงสาว่างให้ทางครอบครัวเพื่อนพี่น้อยดีอุดีใจเา็ยัออยงก็บยอยางออกพี่น้องเนาะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นกะพี่น้องเนาะสำหรับบุเสียงเด้อผมเองพี่น้องเนาะต้องขอบุญขอบคุณทางเมย์ใจดีพี่น้องเนะาะที่ไรมอ,อ,อบหมาย หล้วก็ที่ให้บุเสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เดอ้อเนาะสำหรับบุเสียงในนามสะพานบุญกับบุมีอย่างที่จะตอบแทนกับมีแต่ว่าคําอ,ยอยุยพติซหตุให้ไมและภายในครอบครัวเนาะจึงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงบาดเจากโรคภัยกระกเจ็บตั้งปวงเดอ้อเนอะาะเจ้าทาการทํางานธุรกิจยังในตอนนี้ก็ขอให้ดุ้งให้เรื่องในการที่การงานตลอดปีและตลอดไปเดอ้อผมไม่พ่น้องเนาะสำหรับมื้อนี่กับบุเสียงสิขอลาผมไม่พ่นองไปก่อนพี่นองเนาะ มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าของโมเสกอีกต่อไปพี่น้องเ,องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบรดสุขุสุขนพี่น้องเนาะสบายดี